สวัสดีครับแฟนคลับช่องเลาะหมอลำสิพามาอัปเดตลูกสาวลาบอสบอยซอแอนน้องแพรวาแพรวาพี่น้องคงสีลูกคงสีเห็นไปแล้วละนะครับแอดมินก็เคยเฮ็ดคลิปให้ได้เบิ่งได้ชมกันอยู่พี่น้อง ล่าสุดนี่ไปหานางเอกต่าย เออไปเล่นน้ำนางเอกต่ายไปนี่โอ้ยพิธีกรพิธีกรนะครับแล้วก็ให้ร้องเพลงร้องร้องเพลงไอ้ นางเอกต่ายเบิ่งแม่มร้องแล้วพี่น้องคือเก่งแต่เสียงก็ดี <laughs> นางเอกต่ายว่า โอ้ยต้นฉบับอายแล้วละอายแล้วละลองไปเบิ่งพี่น้อง
นกเขาตู้ภาพคู่ยังขัน กามวอนผักคนยังห้อง <laughs> ไม่ได้เหรอ
หนูหนูได้ท่อนใด
ว่ามันเร็วเหรอคะ
มักมักท่อนใดที่สุดอยู่ในเพลงนี้
คำนี้
เออแค่เพลง
เพลงยังก่อน
ชอบตอน มันร้องคิดถึงตอนเขียน
อ๋อ
อ๋อใส่ลองให้ฟังดู
ไหนไหน
คิดถึงตอนเคียงคู่ แม่พ่อก็รู้ ทุกเรื่องแล้วปัญหา
อ่าเสียงดีแท้
อืม
ยามที่มีน้ำตา
เนี่ย
หลั่งมาพาหัวใจหม่น
ตายแล้วต้นฉบับบันี
ม
ก็คนที่เคยรักกัน มาเปลี่ยนพันบาดใจให้พ้น
ปาด
อื ม
น้ำตามาล่วง
พอมาเต็ม
หล่นกินข้าวไม่ลงใจยังคงอาวรณ์
เนี่ยป้าด
ลองตายแล้ว
คือลองมวนก็ต้นฉบับ
น้องตายต่อดูหอดอาวรแล้ว
อาวอนอย่างอีกฮึ
หลอกหลอก
หลอกล้อนเนี่ย
ขนาดต้นฉบับยังจะถามน้องเด้อ
น้องต้องบอกแล้วล่ะ แล้วก็หลอกลอนใจ นั่งกินข้าวไป ร้องไห้ไป เข้าคำสุดท้าย บ่ายน้ำตามาแทน
คำนี้ขอกินเพื่ออาย
นี่
สุดท้ายคนเคยเป็นแฟน
อ่า
คำสองขอกินเพื่อจบยิ่งคบยิ่งเจ็บเหลือแสนคำสามส่งแทนกินบ่ายน้ำตา
ตบมือ
นี่ว่าสิ
เก่งเด้อ
ว่าสิว่าลงท้ายว่ากินข้าวบ่ายบักม่วงเด้อ
เอาเก่ง
หนูหนูเพิ่ง
เก่งมาก
หนูเอ่อสัญญาหาเข้ามาเบียว
อืม
สัญญาหาเข้ามาเบียว ลืมข้าวเหนียวจำปาแดกตอนไปลงคอนอยู่ดอนข้างทุ่งเมืองกว้างสองใสแล้วทำไม มาบอกว่าฮักนางแล้วทำไมมาบอกว่าฮักนางอาย เป็นหยังจังมาไล่ลืมลาได้กินพิซซ่าจังลืมหน้าปนปูแล้วก็เหลืออีก
อ๋อ
นกขอตูอะไรนั่นนะ
นกเขาตู้ภาคปูยังขัน
อ๋อยังยังยังไม่ได้ข้างหลังใช่ไหมคะ
<laughs> ยังมาตั้งแต่ตั้งหลังแต่พี่ตายกับว่าได้เด้อ
แต่ว่าเก่งนะเก่งมาก
เก่งบ่
เก่งมาก
เก่งมากเลยชื่นชมชื่นชม
สาวน้อยมหัศจรรย์
งานอีดีร้องเพลงมวนพร้อมเพลงยังก่อสีกาสั่งหน้าแทงงองมวนเด้อมือนั้นเอ้าน้องแพ้ว่าคือร้องเพลงนี้มวนแท้ไอ้พงว่าไอ้พงเด้อเอิญไอ้พงหาเอิญพอเด้อ
ยอด เว้อสิมาอ่ายยังคะ
เอา เอิญไอ้พง
พักก่อน
ไอ้พงว่าน้องแพ้ว่ากับน้องไอ้น้องยังก่อน้องกาฟิวคือร้องเพลงมวนแท้วะนะขอบคุณน้องแพรวามือนี้มาเล่นเฮียน
น้องกาฟิล <laughs>
นางเอกตายสุวรรณก็เลยให้ร้องเพลงได้ยินเพิ่นซ้อมเพลงซ้อมเพลงยังก่อน
มาเยี่ยม มาเยี่ยมบ้าน
มาเยี่ยมบ้านมาเยี่ยมบ้าน
อันเชียว
ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณน้องแพรวาติดตามน้องแพรวาอยู่ในไลฟ์สดกลุ่มปิดเนาะมืออื่นเนาะ
ใช่ค่ะ
นะครับมีผลงานเพลงแล้วก็มีโชว์ใหม่ให้ให้พี่น้องเขาเบิ่งน้ำเด้อพี่น้องท่านใดที่ว่าเอา
บายโซไม่อะไรนี่
มีโชว์ใหม่ของ
อ่าหุบไว้ก่อนนะหุบไว้ก่อน
น้องแพรวาพร้อมเด้อ
อ่าหุบไว้ก่อนนะ
เออ พี่น้องเขาไปเบิ่ง
รอติดตามพรุ่งนี้
รอติดตามพรุ่งนี้บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีค่ะ
คันอยากเห็นความสามารถนะครับน้องแพรว่าน้องกาฟิลน้องน้ำมนต์แล้วก็ ความสามารถของศิลปินต่างๆนะครับมีโชว์ให้เบิ่งนั่นก็คือกลุ่มปิดคือว่าน่ะล่ะบ่าวพงแล้วบอกน่ะล่ะฝากซื้อกลุ่มปิดเด้อพี่น้องมีเมาเมาสำหรับเดือนเมษาแล้วก็ฝากแฟนคลับนะครับคอยติดตามให้กำลังใจน้องแพรว่าคนสารคามอำเภอพยัคฆ์นี่เพิ่งอายุสิบเอ็ดปีเด่นพี่น้องแต่ว่าพกความสามารถความเก่งนี่โอ้ยแบบเต็มเต็มสุดๆอีหลีนะครับ